อันยังน้อพี่น้อง แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง
ช่อน
โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ อ๋อ
สวยงามๆ
ครับ
สวยงาม
ๆ ค่อแต้มที่สองครับ ตัวนี้งามหลาย
โชว์เบ็ดดู
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
แล้วเราสัก 2 ขีดอีกแล้ว
ได้ปะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ ม่วนคักอีสานบ้านเฮาครับ มาเด้อ มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ดกับพี่น้อง มื้อนี้ไปทางใดล่ะ แม่นทางนี้บ่ล่ะ ใส่บุล่ะ เซียนกรหนีไปไสละบุ มื้อนี้มาช้าครับ มื้อนี้มาสวยครับ มื้อนี้ ไปหาซอกโตก่อนพุ้น อยู่พุ้น มื้อนี้ท่งเขา ท่งนางามหลาย เบิ่งดูทางนี้ เบ้ยว่ะ ทางนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ เริ่มค่ำแล้ว ไป เดี๋ยวบ่ทันครับ เดี๋ยวบ่ทัน เราปักเบ็ดจะแล้วแล้วนี่ มาช้าโพด พุ้น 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 ยงยงอยู่พุ้น ไป ไป ตอนนี้ก็เริ่มย้ายเบ็ดแล้วครับ เริ่มย้ายไปแล้ว หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่ละ ใส่ละ มาเบิ่งมื้อนี้สิหมานบ่ เบ็ดหลักครับมื้อนี้ครับ เบ็ดหลักครับมื้อนี้ บรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนา ของแท้ครับ เบ้ย ดวงอาทิตย์
ไปเสียบเหยื่อไปดิ
ไปเสียบเหยื่อพี่น้อง เอาสตาร์ทเสียบเหยื่อ เออ เริ่มเสียบเหยื่อครับ เริ่มเสียบเหยื่อ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว พุ้นน่ะ ว้าว จักละเด้อ มาบ่ทันน่ะ
เฮ้ย โอ้ ทางไหน ป้าบอกบ่เสียบทางนั้นน่ะ
บ่แม่นเบ็ดเพิ่นบ่
เออ
เอา เอา
บ่ เสียบไปอีกแล้ว บ่เสียบไปหรอกเว้ยครับ
เซียนลงเบ็ด
หน้าหก หน้าหก มันเสียเบ็ดกลุ่มเนาะ เสียวหน่อยเนาะ
บ้า
ขนาดมันสุดขั้นแล้วนะ
น่ะ ใส่เหยื่อยังมื้อนี้
มื้อใส่เหยื่อขี้เดือนเด้อ มื้อนี้เด้อ ต้องลองเบิ่ง
เหยื่อแมงเด้
เหยื่อแมงไว้ทายาม
โอ้ คันมันหล่อนบ่
คันมันหล่อน
คันมันหล่อน หมานเป็นตาหมานบ่ล่ะ
หมายนี้บ่รู้จักเลยครับ หมานบ่หมานก็มึงเอาละ
มาใหม่
หมายใหม่ หมายใหม่ บ่เคยมาเทื่อ
หมายใหม่ไม่เคยมา
ใส่ชุดเดียวกันเลย
นี่หน้าปลาเขาเขาเจ้า เขาเจ้าบ่แพงดอก
จะมีเขาหน้าปัง
หากินนี่สิแหละครับ เอา เอา แม่นบ่ล่ะ เบ็ดเขาเจ้า ยามเขาเจ้ามายามเฮา <laughs> ปักเหยื่อ ปักเหยื่อ
โอ้ มันคือวนครับ มันจะอยู่เท่าไหร่ มีของยาว
สิได้ปลาหยังล่ะ อันนี้ หากินอยู่ท่งไฮ่ท่งนา
นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก มาเบิ่ง มาเบิ่ง
จะละ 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 อ๋อ เอาหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้ว ปลาดุก ปลาดุก
ค่ำคืนนี้มาหนึ่งแต้ม
ปลาดุก ปลาดุก
นี่ปลาดุก ปลาดุกนาครับ
ปลาดุกนา ปลาดุกนา
ปลาดุกนา
โอ้ งามติดตัวนี้
งามครับ งาม
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ จะยังบ่พอป่น นี่นะครับ ใส่แล้วก็ยามไปรอบหนึ่ง แล้วก็ยามอีกรอบ มื้อเช้า เอา ใช่ละ
นี่
อู้ ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อพี่น้อง
สวยงาม สวยงาม
ค่อพี่น้อง
นี่
ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง
แต้มที่สอง
แต่ก็สอบเหยื่อแน่แล้วครับ สอบเหยื่อหลายละ เอา ป่นแล้วครับ ป่นแล้ว ป่นแล้วครับ แลงนี่ ป่นแล้ว บ่แม่นแลงนี่ เกมยังบ่จบครับ เกมยังบ่จบ นี่ป่นแล้วล่ะ
กินของย่างก่อน
ไปครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ ขั้นต่อไป
เฮ้ย
ไปละ นี่นี่ หลุด หลุด ร่อน <laughs> ร่อนครับ ร่อนครับ
คิดว่ามีเสียงคนเลย
บ่มีเสียงหยัง โอ้ ทั้งลมทั้งฝน น่าจะลม เสียงลม เสียงลม ลมมาละ ลมไล่ละ ใช่ละ ใช่ละ คันนี้ครับ คันนี้ คันที่เด็ด ที่เด็ด
ปลาหยังน้อนี่น้อ แต้มที่ จะพาว่าแต้มสาม เอากันก่อน
ปลายังพี่น้อง เอาเบิ่งเอาพี่น้อง ปลายังเอา
ช่อนเล็ก ช่อนเล็ก
โอ้ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย แต้มที่สามครับ แต้มที่สามในค่ำคืนนี้
แต้มที่สาม
ปลาธรรมชาติครับ ปลาธรรมชาติ โอ้ ลมมาแล้วครับ ลมมาแล้ว เบิ่งบรรยากาศ ปลา มาแล้ว ลมมาแฮง ต้องฟ้าวครับ ต้องฟ้าว เดี๋ยวฝนไล่ ฝนสิไล่
นี่บ่ บ่ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก สี่แต้มครับ สี่แต้ม ค่ำคืนนี้ แต่ว่ายังบ่จบครับ พรุ่งนี้ก็มาอีก
นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ดุก ดุกกระซิ่งกัน ขี้เดือนขี้ดี เดี๋ยว ขี้เดือนขี้ดี
สวยงามครับ สวยงาม เบ้ย ดุกดีเว้ย ดุก ปลาดุก สามตัว สี่ตัว
พอได้ป่นละพี่น้องเอ้ย
ต้องงับไปลงไม้เป็น
พอได้ป่น พอได้ป่น ใส่เหยื่อแมงสมไว้
เบิ่งหมายต่อไป
อิหยัง
ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง
งามเด้อ โอ้ กินลึกแท้
หาแต้มครับ หาแต้มขึ้นนี่
ปลาดินเฉย หาปลาดินเฉย
จัก
เนี่ย มันตัวจะคุยมึงเลย อันนี้มันเป็นคลองน้ำบ่สู
จัก
คือเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นคลองน้ำเพื่อเขาเจ้าบ่
หาแต้มแล้วคืนนี้ ใส่แล้วก็ใส่เหยื่อแมง ใส่เหยื่อแมงแล้วก็มื้อเช้าก็
หอยก็เอาพร้อม
มายามรอบเช้าครับ
ปลาห้าตัว ถือว่ามันอยู่ดอก
มื้อเช้า
พอกันหาต่อรอบมื้อเช้าพุ้นละครับ พยายามไม่กู้เบ็ดก่อน
เมื่อคืน มื้อเช้าพุ้นละ รอบกลางคืนได้ห้าแต้มครับ รอบกลางคืน รอบมื้อเช้าครับ มายามอีกรอบหนึ่ง
ใส่กูไว้
ติดตามครับ ติดตามไป กู้เบ็ด มานี่ กู้เบ็ดครับ กู้เบ็ด โอ้ พระอาทิตย์กำลังขึ้น หลังจากที่ซ้อมเหยื่อเมื่อคืนนี้ แล้วก็มากู้เบ็ดคืน ตอนเช้าๆ ครับ
อ๋อ ปลาดุก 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 ปลา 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 ปลา
ใส่ ใส่ ใส่
นี่ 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 นี่
โอ้ ปลาดุกน้อยครับ ปลาดุกนา
น้อย น้อยแล้ว งามปานนี้
บ่น้อย
เอาเข้ามา โอ้โห ปลาเลย ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ โอ้ ตาดุกเสียตัวดิ
ปลาตาบอด
ถือกินตา ตาบ่มีเลย ตาบอดกินเบ็ดบ่ได้เนาะ
กินจัก 10 ตัวก็ได้ไป ปลาตาบอด
เบ็ดเนี่ย หนึ่งตัวแล้ว หนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งแต้มครับ รอบ
ง่ายง่ายง่าย
ใช่ละ
นี่
โอ้โห โชคดีแฮงแท้หลังนี่ โอ้โห โอ้โห อันยังน้อพี่น้อง แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง
ช่อน
โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ อ๋อ
สวยงามๆ
ครับ
สวยงาม
ๆ ค่อ แต้มที่สองครับ ตัวนี้งามหลาย งามหลายพี่น้อง ตัวนี้ปลาค่อ แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง ไป แก้ว
เบ็ดขาด
กินฮอดเบ็ดปะเนี่ย
เกือบแล้ว ใจดีเลย
ไป หลังต่อไปครับ คันต่อไป ไปพี่น้อง คันต่อไป คันต่อไป
เล็ก
โอ้ ปลาค่อน้อยครับ น้อยน้อย
โอ้ย ตัวน้อย แต้มที่สาม
แต้มที่สามของรอบเช้า
รุ่นนี้รุ่นแพตากแห้งทอดตัวนี้
แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่ตายครับนี่ โอ้ หล่อนจะหล่อน อิหยังกินมันเนี่ยล่ะ
ห่วย เก็ดคนบ่มี เก็ดยากคน
หล่อนเลย ปูกิน อ้าว โอ้ แต้มที่ห้าครับ แต้มที่ห้า
แต้มที่ห้า ตัวเล็กๆ แต้มที่ห้า ตัวใส่น้อยๆ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย หลุด
โอ้ย หลุดมือจ้อย
แต้มที่ห้า หลุดครับ หลุด อะไร โอ้ย
ขอหน่อยๆ นี่นะ ฟ้าวๆ เร็ว
แกะมือแกะ เอ้ย ปลาค่อ แต้มที่หก แต้มที่หก
ใส่รถ หลุดอีก
ไป
แต้มที่ห้า
แต้มที่หก แต้มที่ห้า บ่ได้ ไปพี่น้อง ไป หลังสุดท้ายเห็นบ่เนี่ย โอ้ หลังสุดท้ายแล้ว ไม้นี่กะ ไม้นี่ได้เท่าไหร่นี่ อ๋อ
ขึ้นห้าตัว
มื้อเช้าห้าตัว
เช้าห้าตัว
ไม้นี่ หลุดตัวหนึ่ง หลุดตัวหนึ่ง หกตัว หลุดตัวหนึ่ง ไป
ก็เบ็ดละ เบ็ด 30 กว่าคันหนึ่ง เบ็ด 30 คันพอดี ตัวก็เบ็ดละเบ็ด 30 คัน
เบ็ด 30 คันได้ปลา 10 ตัว เห็นปะ
รวมไป 10 ตัว
รวม 10 ตัวครับ
นี่ นี่ปลา
ไป
แต่ว่า
ปะ
รอบก็คือรอบเช้าปลาตัวน้อยก็ยิ่งขึ้น
ยามมื้อเช้ารอบปลาน้อย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง
ไปก่อน
เดินทางครับ เดินทาง ฝากติดตามนะครับ หมายต่อไป ขอบคุณครับ